ณดินแดนอันไกลโพ้น เจ้าขนฟูกำลังหลับอยู่ ตอนนี้ เช้าแล้วนี่ พระอาทิตย์ส่องแสง เออ เมื่อยจังเลยอะ แอปเปิลอีกแล้ว เจ้าผีเสื้อ ฮะ ไปไหนอะตามมันไปดีกว่า อืม มันจะไปดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์มีสีอุณหภูมิเป็นยังไงนะ อืม ดาวฤกษ์จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ไอ้ ข้าจะไปล่าหมีที่ดาวฤกษ์ อืมยาวเท่านี้พอไหมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยเหนื่อยจังเลย ออกกำลังอำพรางตัว ป้ายตา
เอ๊ะ ทำอะไรกันน่ะ อยากรู้จัง สีและอุณหภูมิของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าจะมีสีที่แตกต่างกัน เมื่อศึกษาอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์จะพบว่าสีของดาวฤกษ์มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ด้วย นักดาราศาสตร์แบ่งชนิดของดาวฤกษ์ตามสีและอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ได้เจ็ดชนิดคือ โอ บี เอ เอฟ จี เค และ เอ็ม ค่ะ แต่ละชนิดจะมีสีและอุณหภูมิผิวที่แตกต่างกัน สีของดาวฤกษ์นอกจากจะบอกอุณหภูมิของดาวฤกษ์แล้ว ยังสามารถบอกอายุของดาวฤกษ์ด้วย ดาวฤกษ์ที่มีอายุน้อยจะมีอุณหภูมิผิวสูงและมีสีน้ำเงิน ได้แก่ ชนิดสเปกตรัม โอ จะมีอุณหภูมิผิวมากที่สุด ส่วนดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิมาก ใกล้ถึงจุดสุดท้ายของชีวิตจะมีสีแดงที่เรียกว่าดาวยักษ์แดง มีอุณหภูมิผิวต่ำ นั่นคือชนิดของสเปกตรัม เอ็ม นั่นเอง
ดาวแต่ละดวงมีสภาพแตกต่างกันออกไป บางดวงอาจเล็กและเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรา และบางดวงใหญ่และร้อนกว่ามาก ถ้าเราอยากรู้ว่าดาวดวงไหนร้อนมากหรือว่าน้อยให้ดูที่สีของลำแสงที่เปล่งออกมาหากดาวอย่างดวงอาทิตย์ของเราแสงส่วนใหญ่ที่เปล่งออกมาจากดวงอาทิตย์เป็นแสงค่อนข้างเหลืองหากความร้อนยิ่งมากลำแสงส่วนใหญ่ที่เปล่งออกมาก็จะเป็นสีน้ำเงินหรืออาจจะเป็นลำแสงสีม่วงดาวที่เย็นกว่าจะเปล่งแสงสีแดงครับ ดาวฤกษ์สีแดงซึ่งเล็กและเย็นกว่าอย่าง Proxima Centauri เป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ซึ่งมีอีกชื่อว่าดาวแคระแดงมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ถึงสิบเท่า และพื้นผิวมีอุณหภูมิเย็นกว่าดวงอาทิตย์หลายพันองศา ดาวแคระแดงเป็นดาวฤกษ์ที่พบได้มากที่สุดในจักรวาล มีดาวฤกษ์ดวงเล็กอยู่มากมายอย่างดาวแคระแดงในห้วงอวกาศอยู่มากกว่าดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ ดังนั้นในท้องฟ้าตอนกลางคืนคุณจะมองไม่เคยเห็นดาวจำนวนมากมายเหล่านี้เพราะดาวแคระแดงส่องแสงริบหรี่แต่คุณจะเห็นแสงจ้าจากดาวจำนวนน้อยซึ่งอยู่ไกลออกไปมากครับ ในวาระสุดท้ายของวิถีปกติของดาวฤกษ์ดวงใหญ่จะเปล่งแสงสีน้ำเงินซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ย สี่หมื่นห้าพัน องศาฟาเรนไฮต์ และมันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง ยี่สิบ เท่า และส่องสว่างกว่าถึง หนึ่งหมื่น เท่า ขนาดของดวงดาวมีส่วนสำคัญอย่างมาก ต่ออายุขัยของมัน มวลเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ดวงดาวเกิดและก็คงอยู่ได้ครับ